ปราสาทพระวิหารอันนี้ก็น่าสนใจเพราะปราสาทพระวิหารจะอยู่ฝั่งติดกับศรีสะเกษ
อืม ค่ะ
มีปรากฏการณ์เหมือนจะขนอาวุธหรือไม่โดยเบื้องต้นเป็นรถกระบะนะครับเห็นบอกว่าของกัมพูชาเดี๋ยวลองดูภาพสักนิดหนึ่งนะครับที่ศรีสะเกษเพราะวันนี้เมื่อเราลงนามโดยหลักแล้วก็ควรจะต้องเริ่มทำให้เห็นว่าเราก็คือไทยและเขาก็คือกัมพูชาจะต้องถอนอาวุธออกพร้อมกันเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
โดยทางฝั่งของศรีสะเกษนี่ฮะนี่คือภาพเหมือนกับรถขนอะไรครับเมย์
เป็นลักษณะของรถกระบะที่มีการขนเครื่องมือทางทหารค่ะซึ่งจะอยู่หลังรถกระบะเนี่ยนะคะก็จะมีเหมือนของวางเอาไว้อันนี้คือทางขึ้นไปปราสาทพระวิหารนั่นเองค่ะ
นี่และถ้าเราย้อนกลับไปไม่แน่ใจทีมงานได้เอาพวก บังเกอร์หรือแม้แต่จุดที่เคยเจอรถถังที่เขาพระวิหารมาไหม
ค่ะ
ถ้ามีเดี๋ยวลองเปิดคู่ขนานกันสักนิดหนึ่งเพราะถ้าพูดถึงศรีสะเกษเนี่ยก่อนหน้านี้มีทั้งรถถังทั้งสร้างป้อมหรือแม้แต่แถววัดแก้วใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
ทางฝั่งพระวิหารเขาที่มีการเจาะอุโมงค์แล้วบอกว่ามีการเอาลูกเอาเมียเนี่ยเข้าไปอยู่ข้างในซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับนี่ก็คือศรีสะเกษก็ยังคงมีความเคลื่อนไหวแต่เอาละอุปกรณ์ดังกล่าวจะใช้อาวุธไหม
ค่ะ
เรายังไม่ฟันธงถูกไหมครับเมย์
ใช่ค่ะ
นี่แล้วก่อนหน้านี้ก็มีการทำบังเกอร์อ่ะคุณผู้ชมดูนะและเปิดภาพใหม่ขึ้นมาเต็มจอต่อเลยฮะคลิปที่2เราจะเห็นทหารกัมพูชาลาดตระเวน
เดินลาดตระเวนบริเวณปราสาทพระวิหารค่ะอันนี้ก็เป็นทางขึ้นของปราสาทพระวิหารเช่นกันนะคะก็จะยังเห็นความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชามีการลาดตระเวนอยู่แถบนี้ค่ะ
ซึ่งถามว่าผิดปกติไหมของเราก็ลาดตระเวน
ใช่ค่ะ
<coughs> แต่เรามองไปแล้วเห็นเขาเคลื่อนไหว
อืม
เราก็ต้องรายงานว่าเขาก็ยังคงตรึงกำลังอยู่ตามแนวพระวิหารเหมือนกันเนี่ยนะครับต่อมาหลักฐานชิ้นที่3ครับที่วันนี้ช่อง8ได้มาจะเป็นหลักฐานเห็นรถยนต์ของทหารกัมพูชามีการขนเครื่องมือทหารขึ้นไปอันนี้เลยทีมงานไปเอาไอ้ตัวปั้นจั่นอะไรนะเขาเรียกเครนใช่ไหม
ใช่ เครน
ลองหาภาพเครนขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วจะเห็นว่าตรงใต้ฐานเครนเนี่ยมันก็จะมีฐานที่ตั้งของทหารอันนี้เป็นภาพที่เราเคยนำเสนอก่อนหน้านี้ส่วนที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นี่คือภาพใหม่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือภาพใหม่ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่เรากำลังจะรายงานให้ทราบมุมหนึ่งเนี่ยทางฝั่งของกองทัพไทยเขาก็ต้องเฝ้าระวังเหมือนกันว่าคุณจะปฏิบัติตามที่วันนี้คุณตกลงกับเราจริงไหมนอกจากจะมีรถแล้วล่าสุดนะฮะขอไปดูคลิปที่4ใช่ไหม
อืม
คลิปที่4ก็คือเนี่ยขนอันนี้ใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
และคลิปที่5เต็มจอเลยจะเป็นภาพแนวหน้าของเราปะทะกับฝั่งกัมพูชาในช่วงรอยต่อ 24 ถึง 28 ในคลิปจะเห็นว่าทหารไทยปะทะกับกัมพูชาโดยมีเสียงปืนดังอย่างต่อเนื่อง นี่ฮะ วันนี้เราเล่าถึงยุทธการภูผีจำได้ใช่ไหมฮะนี่
ค่ะ
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นการประทะกันในแนวหน้าและก็เข้าใจว่าเป็นการตอบโต้กับฝั่งกัมพูชาซึ่งอยู่ในแดนติดของเราก็คือศรีสะเกษ
ค่ะ
นี่ฮะ โหเราต้องสะพายปืนอาวุธต้องแบบรัวอย่างนี้เลยนี่ ครับ ก็วันนี้ยังเป็น หลักฐาน
ค่ะ
ที่ให้เห็นว่าทางฝั่งของเราเองก็ปกป้องอธิปไตยอย่างเข้มแข็งส่วนของเขาเองก็ยังไม่ได้หยุดการเคลื่อนไหวเดี๋ยวย้อนกลับไปให้ดูของเขาวันนี้หน่อยนะ ของเขาเองก็ยังคงมีการลาดตระเวนแล้วก็มีการตรึงกำลังอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่องซึ่ง นี่อันนี้คือของเขานะเดี๋ยวเปิดเลือกภาพเดียวครับเลือกภาพเดียวเดี๋ยวคนดูงงเปิดขึ้นมาภาพเดียวฮะของฝั่งกัมพูชานี่ครับอ้าวเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เดี๋ยวเราก็รอดูว่าคืนนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เฟสแรกจะดำเนินการอย่างไรแต่สำหรับพระวิหารยังคงมีการตรึงกำลังอยู่